ในปีที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนก็ต้องจับจังหวะการลงทุนหาความรู้เพิ่มเติมกันหน่อยนะคะกับเวทีเสวนา แอล เอช Bank Wealth Infinite Global Markets Rally as Joe Biden ค่ะมาดูกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะที่แนะนำด้วยมุมมองของคุณมนรัตน์ ผดุงสิทธิ์กรรมการผู้อำนวยการบลจ Land and House แนะนำกลยุทธ์อย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
กลยุทธ์ลงทุนแบบ multi asset หรือการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภททั่วโลก เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่กูรูด้านการลงทุน มักจะแนะนำให้ผู้ใช้เป็น core portfolio ในช่วงที่ตลาดเผชิญกับความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง นั่นเพราะกลยุทธ์ลงทุนสไตล์นี้จะไม่จำกัดการลงทุนอยู่ในสินทรัพย์ใดเพียงสินทรัพย์หนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น แต่ผู้จัดการกองทุนจะปรับกลยุทธ์ตลอดเวลา เพื่อหาโอกาสสร้างผลตอบแทนให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนของสินทรัพย์ในแต่ละประเภทนั่นเอง ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์ลงทุนแบบ multi asset เอง สามารถตอบโจทย์ผู้ลงทุนได้ค่อนข้างดี แต่ผู้ลงทุนอาจจะมีคำถามว่า เมื่อราคาสินทรัพย์ต่างๆ ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้ว จากปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนไป ทั้งผลเลือกตั้งผู้นำสหรัฐ ความคืบหน้าของวัคซีนที่ใกล้ความจริงเข้ามาทุกที กลยุทธ์แบบนี้ยังน่าสนใจหรือไม่ และภาพที่เปลี่ยนไปในมุมของผู้จัดการกองทุนจะแนะนำอย่างไร วันนี้เราจะปิดท้ายด้วยมุมมองของคุณมนรัตน์พดุงสิทธิ์กรรมการผู้อำนวยการบลจแลนด์แอนด์เฮาส์ที่พูดไว้บนเวทีเสวนา
ที่ อยากจะประคอง portfolio ให้เป็นเงินก้อนใหญ่ นะฮะ เงินก้อนใหญ่เนี่ยบางทีถ้า
แอลเอช Bank Wealth Infinite Global Markets Rally as Joe Biden วิเคราะห์หุ้นกองทุนเด็กวิ่งนำโจไบเดนซึ่งจัดขึ้นโดย
ตามธีมแต่ละไปนะฮะเราก็ต้อง ผู้เชี่ยวชาญเราก็ต้อง
แอล เอช Bank เมื่อเร็วๆนี้
อยากให้ท่านดูข้อหนึ่งนะฮะสอง สาม สี่จนกระทั่งถึงข้อเจ็ดนะฮะเป็น asset class นะฮะ deposit เงินฝากนะฮะ expected return เราได้ ศูนย์จุดเจ็ด เราก็สบายใจนะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อกินเราหมดนะฮะถัดมานะข้อสอง investment grade bond นะฮะเป็น global bond ได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะถัดมาไทยบอนด์บ้างนะฮะได้ สองจุดห้า Set Index expected return นะฮะโดย Bloomberg ได้ตกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองไปอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ global equity คือรวมทั้งจีนรวมทั้งอเมริกาอยู่ใน portfolio เดียวกันก็มองว่าได้ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ global REIT ดูดีหน่อยนะฮะแต่ว่าคำว่าดูดีหน่อยต้องระวังนะเพราะ REIT ตอนนี้ยังเรียกว่ายังไม่ฟื้นต้องรอวัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่อันตรายก็ได้ถ้าเราไปเชื่อนะฮะแต่ว่าชี้ให้เห็นว่าแล้วถามว่าตรงกลางที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะสีเขียวฮะขอโทษฮะไอ้ expected return สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าแล้วเราจะเอาไว้ตรงไหนนะครับถ้าเราอยากได้ตรงนั้นเราเราอยากได้ความนิ่งพอสมควรไม่ใช่วิ่งไปกับหุ้นทั้งหมดทั้งก้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เสนอว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองมาดูอย่างนี้ดีกว่าไหมนะครับก่อนที่จะไปลองดูอย่างนี้ดีกว่าไหมผมอยากให้ท่านดูนะย้อนหลังไปสิบปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนกระทั่งถึง สองพันยี่สิบ นะฮะ SET Index เนี่ยนะครับเวลาเราเทียบผลตอบแทน สองพันเก้า ได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบน top เลยนะฮะ top ของเอ่อของของแถวเลยนะครับ สีเหลืองๆนะครับ ถัดมาปีถัดมาได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปีถัดมาเหลือ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบห้า นะฮะอยู่ข้างล่างแถวเลยนะฮะติดลบนะฮะถามว่าความแน่นอนไม่มีนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตัวอื่นบ้างฮะ global high yield ดีไหมนะครับ หรือว่า asset class อื่น สีเขียวๆนะครับ ปรากฏว่าไม่มีตัวไหนที่คงที่สรุปก็คือว่าไม่มี asset ไหน asset class ไหนที่เราไว้ใจได้ในแต่ละปีเลย เราวางนิ่งๆไม่ได้ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราผสมดีกว่าไหม ผมอยากให้ดูทางด้านของขวามือของทุกท่านนะฮะคำว่า strategic weight นะฮะคำว่า multi asset นะฮะหรือ equal weight multi asset นะครับ เป็น global equity อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไทย equity อยู่ สามสิบ ก็คือรวมเป็นหุ้น หกสิบ เป็นบอลสามสิบนะฮะแล้วก็เป็น global REIT สิบนะฮะเราลองดูสีเขียวๆถัดมาสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินนี่คือเท่ากันหมดเลยนะฮะคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ทั้งหุ้นทั้งบอลแล้วก็ทั้ง global REIT ลองเห็นลองดูนะครับ ตรงนี้อยู่ตรงกลางหมดเลยนะครับตรงกลางเนี่ยคือไม่ดีไม่ชั่วตลอด แต่ดีตลอดเลยนะฮะ return ที่ได้เนี่ยคือเวลายามที่แย่ๆนะฮะในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับสีเขียวกับสีน้ำเงินนะฮะได้ หนึ่งจุดหก กับ ศูนย์จุดเจ็ด แต่ปีถัดมาเนี่ยอยู่ตรงแถวข้างบนซะส่วนใหญ่นะฮะจึงเป็นที่มาว่าการลงทุนของแต่ละท่านนะฮะโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่ๆของท่าน ผมอยากให้ท่านมองไปที่ diversify หลายๆ asset class ถ้าท่านคิดว่าจะเอาแบบง่ายๆเลย ท่านก็วางไว้เท่าๆกันตามที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ยนะฮะ equal weight นะฮะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในหุ้นในบอลแล้วก็ใน global REIT หรือว่าถ้าท่านอยากจะได้ผลตอบแทนมากหน่อยเพราะสีเขียวในตารางเนี่ยนะครับ ที่เป็น strategic weight เนี่ย return มักจะมากกว่านะครับ ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ในหุ้น แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในบอลแล้วก็ REIT อีก สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นผู้ช่วยได้นะฮะคือเอ่อเรียกว่า multi asset นะครับ ก็คือต้องต้องให้เครดิตทางด้าน Invesco นิดหนึ่งนะฮะ สีเขียวๆเนี่ยนะครับที่เป็นตัว top สุดเนี่ยนะฮะเป็นเอ่อหุ้นประมาณ หกสิบนะฮะบอลสามสิบ แล้วก็ REIT ประมาณ สิบ ลงมาตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นสัดส่วนของ หุ้นนะฮะประมาณ แปดสิบ นะครับแล้วก็บอลประมาณ สิบห้า แล้วก็ global infrastructure อีก สี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วผลตอบแทนเนี่ยอยู่ตรงกลางๆได้ คือเราทุกครั้งเวลาเราทำพวก optimize portfolio เนี่ยนะฮะเราจะต้องตั้ง expected return ไว้ก่อน ในที่นี้ก็ตั้งไว้ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ต้องการให้ความผันผวนที่ต่ำกว่าหุ้น แต่ยังไง return ต้องชนะบอลอย่างขาดขาดเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคำตอบออกมาว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยอยากให้ diversify นะฮะเป็นเป็นแบบนั้นสบายใจกว่านะครับ
หลายโอกาสทางการลงทุนที่เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตในช่วงที่ผ่านมา ชี้ชัดได้ว่าการหยุดลงทุนหรือการเก็บเงินสดติดตัวไว้ ไม่ตอบโจทย์ความมั่งคั่งแต่อย่างใดกลับกันการมองหากลยุทธ์การลงทุนที่ตอบโจทย์สร้างผลตอบแทนได้ต่างหากที่ตอบโจทย์ความมั่งคั่งมากที่สุด เพียงแต่ผู้ลงทุนต้องเลือกลงทุนในสินทรัพย์ให้ตรงความเสี่ยงที่เรารับได้ สนใจลงทุนผ่านกลยุทธ์ลงทุนแบบ multi asset เอง สามารถสมัครใช้บริการผ่าน แอล เอช Bank M Choice ที่อัปเดตฟังก์ชัน Mutual Fund ให้นักลงทุนไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุน โดยสามารถทำรายการซื้อขายสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน จากกองทุนที่คัดแล้วว่าดีจาก สิบสอง บลจชั้นนำของประเทศ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอล เอช Bank ทุกสาขาหรือโทร หนึ่งสามสองเจ็ด
ขอบคุณข้อมูลด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจาก แอล เอช Bank ครับ วันนี้มีหลายประเด็นให้ติดตามทั้ง statement ของเฟดรวมไปถึงค่าเงินบาทที่แข็งค่าต้องไปดูกันต่อนะครับ วิเคราะห์กันต่อกับชั่วโมงทำเงิน และคอนเทนต์เศรษฐกิจจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ตลอดทั้งวันครับ ตอนนี้ผมคุณชวิรัตน์พร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ